อืมกำละ
ไป
กำยกขึ้นมายกขึ้นมา
อู้กำละกำละ
โอ้กำหอดเงินบัดนี้
งวดก้อนได้อีหยังก่อแอดกา
ได้ สอยข้อมือสองเส้นครับผม
งวดก้อนนี่น้องกำให้งวดแรกมันบ่
ครับผมงวดแรกขอเจ็ดงวดครับ
อ๋อแอดก้าจะขอกับน้องเจ็ดงวด
ครับผมขอเจ็ดงวดแล้วก็ให้น้องพัก
ค่ะ
ครับ
งวดแรกอะเขาเต็มๆได้จักเม็ดก็ค่ะ
ได้ยี่สิบแปดเมตรครับสองแปดครับผมสองแปด
ยี่สิบแปดเม็ด งวดวันที่หนึ่งกันยายนจะเป็นงวดที่สอง
ได้ปะพร้อมแล้วก็
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องมิลินนะคะ
รอแป๊บนึงน้องจะกำ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบใดน้องไหม
ต้นกำขอสารให้จ้ะ
อ๋องวดก้อนกับกำข้าวสารได้เท่าไหร่
จ้ะ ได้ยี่สิบแปดเมตรจ้ะ
สองแปด
จ้ะ
เต็มเต็มตรง
เอาตรงๆ
จ้ะ
ตรง
เลย
ได้กล้องแขนเลย
จ้ะ
วันนี้ขออีก
จ้ะงวดนี้ขอโชคใหญ่กับมิลี่อีกเด้อจ้า
อ๋อ
วันนี้เอาสามตัวเลยเนาะมิลินเนาะ
นะ งวดนี้เอางวดนี้เอาสามตัวก็ลูก
งวดก้อนครบสองเดือนได้สองตัว
จ้ะ
อืม
งวดนี้ครบสามเดือน
เอาสามตัว
เอาสามตัวน้องมิลิน <coughs> สิได้กล้องขาเนาะน้องมิลิน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เห็นบ่ เนี่ยเห็นหยัง
จะ
มาไม่พอเบาน้ำหนัก ได้เบาน้ำหนักได้ ใช่ปะมา วันนี้อีพอคอนะเด้อ วันวันที่หนึ่ง กันยายนเอ้ยวันหนึ่งที่หนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีพอขอโชว์น้ำยีลาเด้อ ยีลากำไปเด้อ วันนี้อีพอจะให้กองขา โอเคปะ
งวดก้อนได้อีหยังก่อแอดกา
ได้ สอยข้อมือสองเส้นครับผม
งวดก้อนนี่น้องกำให้งวดแรกมันบ่
ครับผมงวดแรกขอเจ็ดงวดครับ
อ๋อแอดก้าจะขอกับน้องเจ็ดงวด
ครับผมขอเจ็ดงวดแล้วก็ให้น้องพัก
ค่ะ
ครับ
งวดแรกอะเขาเต็มๆได้จักเม็ดก็ค่ะ
ได้ยี่สิบแปดเมตรครับสองแปด
ยี่สิบแปดเม็ด
ครับผมสองแปด
งวดวันที่หนึ่งกันยายนจะเป็นงวดที่สอง
ได้ปะพร้อมแล้วก็ พร้อมไป พร้อมแล้ว จ้าจ้า จ้าจ้าแล้ว จ้าจ้า
เออ
เบิ่งแล้ว
อ่ะอ่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมายกขึ้นมา
เอาขึ้นมากำ
ยกขึ้นได้ปะ
แม่ขอขอน้ำเมลี่เด้อมาเอาหัวนี่เด้อ
มามามาอ่านเอายกว่าเปลี่ยนเอา
เออเออ
อืมกำละ
ไป
กำยกขึ้นมายกขึ้นมา
อู้กำละกำละ
โอ้กำหอดเงินบัดนี้
โอ้
กำหอดเงินจักเม็ดเราจักบาทเนาะนี่เนาะนับน้ำบ่เนาะเงินนี่
ห่วย
สามตัวแน่เลย
เพิ่นกำเงินขึ้นมาให้
อืมแม่น
โอ้ยกำเงินขึ้นให้พร้อมเตือ
ได้แท้
ได้แท้หลังวันนี่
นี่
เอาออกให้หมดเลยตามกัน
ได้หอดเงินได้เทิงดอกไม้
มาทั้งหมด
ดอกไม้ก็ได้
ได้หมดเลยตัวนี้
ดอกไม้ก็ได้เงินก็ได้
ได้ทุกอย่าง
ข่าวสารก็ได้
ได้ทุกอย่าง
สามโตเนาะ
โอ้ยได้สามตัวแท้
หมดแบแบมือด้วยแบมือด้วย
หมดไปหมดไป
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วล่ะครับ
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
หมดแล้วถูกว่าเนี่ยถูกเด้อ เงินสองบาทกับดอกไม้หนึ่งเม็ด เงินก็ อันนี้ค่าค่าอย่างนี้ล่ะได้
เดี๋ยวแอดก้าจะนับให้นะคะ
แบ่งได้นี่ด้า ถือบ่ ให้ถือด้า นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนับกันแต่จะเม็ดตรงกับของยี่แม่ไหมบ่เนาะ
อืม นี่อย่าง
เพิ่งนับบ่มามานับน้ำกันเด้อ
อืม
มานับน้ำมานับน้ำนับน้ำกันเด้อ
หิวแล้ว
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
รู้จักความปานผู้ใหญ่เลย
มันนี่คือเป็นเส้นแม่หลายเนาะมันนี่
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
อ่า
มันบ่ โอ้ยเหี่ยวแตก
อืม แตกเลย
มันใส่แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกเลยแบบนี้แตกเปียกเลยแม่ไม่
แตกแล้วบ้าน
ลงท้ายที่สาม
อืม
ทำบุญน้ำกันเด้อปัด
อืม
ตามมาแล้วพี่น้อง
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่สิบห้า สี่ห้า
สี่แปด
สี่สิบแปด
มีแปดเม็ด
สี่สิบแปดเมตร
โอ้จามออกพอดีเลย
สี่สิบแปดเมตร
ออกเลยบ่ ออกบ่ ออกบ่แม่นอยู่บ่
ออก
บ่เงี้ยงเร็วก็บอกควายแท้ออกบ่
อ๋อเหลียวเบิ่งกล้องอีก
เอาว่าสี่สิบแปดเมตรนะครับ
ทั้งหมดบอกแอดก้า
ครับผมทั้งหมดสี่สิบแปด
ทั้งหมดสี่สิบแปดเมตร
สิบ ยี่สิบ
น้องมิลินกำข้าวสาร
สามสิบสี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบแปดสี่สิบแปดเมตร
สี่สิบแปดอ่าให้แอดก้าเขียนให้
สี่สิบแปด อันดอกไม้ครับเงินบาทนี่ก็เป็นค่าค่ายหรือว่าที่จะเปลี่ยเอาก็ได้นะครับเงินนี้นะนี่อาจจะบนไหบนไหล่าง
เดี๋ยวจะอีกที่เนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ
ดอกไม้กับเงินบาทมันแปลเป็นหยังน้อย
อืม สองสองกับหนึ่งเป็นเอียงเนาะนี่เนาะ
เป็นสองหนึ่งบ่
เอาละ
วันที่หนึ่งกันยานะครับผม
อ้าว หนูง่วงแล้วฝน
หนึ่งกันยาเด้ออย่าหลงเดือนเด้อ
หนึ่งกยนะครับ
น้องมิลิน ได้สี่สิบแปดเมตร
แซ่บบ่
ปริศนากับเงินสอง
เบิ่งให้น้ำได้ด้วยเจ๊
ดอกไม้หนึ่ง
เงินสองดอกไม้หนึ่ง
ปริศนา
ปริศนากับเงินสองบาทเนาะ
เงินสองบาท
เพราะว่านอกกำขึ้นมา
แม่น
แม่ครับ
เงินสองบาทกับดอกไม้
เงินสองบาท
ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอก
เอาไปละให้ บนให้ล่าง
เงินซองบักกะ
แม่นบ่แม่นบ่นี่แม่นบ่ของอีหลาวะนี่
ไม่แน่
แม่นบ่ เบิ่งดู
เมื่อผู้ใดอยากได้สามตัวเนาะ
อันอันไหน
พิจารณาเบิ่งเอา เอาเพิ่นกำลังเบิ่ง
แม่นบ่ เอาเบิ่งดู แม่นของอีหลาอยู่บ่ ออกปูเด้อให้ออกเด้อ อันนี้บ่แม่นบ่เอาหันหันหัน
อาหารมาให้เบิ่งแล้วโอ้ แม่แล้ว
หันให้ เอฟ ซี ว่าซั่น
หันเบิ่งหันเบิ่ง
หาไปให้เอฟ ซี เบิ่ง
หันให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
สุกให้เลย ให้พอสุกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย
จักความโพดเนาะ
อีพ่อกับบด ให้อีหลาเบิ่งอยู่เนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยบ่ เบิ่งคักๆมึงสิบ่ แม่นบ่ ออกบ่
อ๋อจริง
อืม
เราดังๆว่าดังๆได้ยินเร็วๆบอกเป็นโตโลดแบบสองอย่างก็ได้เอา สี่แปดกับสองหนึ่งจังสี่ก็ได้
หมอให้
แยกเป็นสองชุดจังสี่ก็ได้
เป็นบนเป็นล่าง
แม่นครับถ้าอดใจบ่ไหวอยากได้สามตัวโอ้สองตัวบ่เอาดอกมันได้หน่อยก็เอาหนึ่งกับสองขึ้นไปไว้เป็นหลักร้อยก็ได้
อ๋อค่ะถ้าถ้าสำหรับแอดก้าเนาะ
ครับ แม่นครับผม
แอดก้าว่าคันผู้เพื่อผู้อยากได้สามตัว
ครับ
ให้ให้ดึงตัวใดขึ้นไปก็ค่ะ
เอาหนึ่งกับสองขึ้นไปครับผม
หนึ่งกับสองขึ้นไป
หิวนมแล้ว
อ่ะให้น้องไปนอนเนาะไปกินนม
ครับ ว่า